จ้าหนึ่งจุ่มจ้า โอ้ สวยๆเลยพี่น้องจุ่มงามๆใหญ่ๆ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องและ FC ทุกๆท่านนะจ๊ะวันนี้สาวจันแรมกับบ่าวต้นตะลุยกับมาเก็บเห็ดคือเก่าแล้วจ้ะพาพี่พาน้องมาเบิ่งมาลุ้นกันเนาะจ้ะเนาะ ว่าสิได้หลายบ่
มาส่องเบิ่งคือเก่าเด้อพี่น้องหลังจากฝนตกพี่น้องหลังฝนตก ก็ขึ้นมาส่องเบิ่ง ถ้าฝนบ่ตกก็หมานอยู่พี่น้องหลังฝนตกแล้วสิหมานบ่หมานก็ไปลุ้นไปส้มน้ำกันเด้อพี่น้อง ต้นตะลุยกับสาวจันแรมก็เก็บมา3จีมันโอ้ยมีแต่ดอกงามๆพี่น้องไปครับพี่น้อง
มันก็เป็นฝนหลงเนาะพี่น้องเนาะ
ไป
มาลุ้นกัน พี่น้อง ทีหนึ่งจ้ะ
ขายาวครับคุณ
จ้าอีกหนึ่งบานจ้ะ
เป็นแตกๆ
นี่ยังมีสีแดงเนาะพี่น้อง จ้าดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง จ้าอีกจุ่มหนึ่ง
งามๆพี่น้อง จังใดต้นตะลุยก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้ต้นตะลุยกับสาวจันแรมเด้อ แล้วก็ฝากติดตามนำเด้อพี่น้องได้พอได้รับชมคลิปใหม่ๆจากต้นตะลุยเด้อพี่น้องเอ้ย
อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องย่าน
งามงามเลย
แตนบ่นี่ยังตัวบักใหญ่นึง จ้าพี่น้อง เอา โอ้ยปวกกินเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ปวก จัดการเลยพี่น้อง
ก็สิหวานเนาะเพิ่น ดอกสวยๆได้ดอกนี้พี่น้อง จ้าอีกดอกหนึ่งจ้ะ งามเนาะ จ้าดอกหนึ่งจ้ะ บานหนึ่งเนาะ ยังอ่อนๆนะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า ดอกงาม
จุ่มสวยสวยเลยดอกนี้
มาเบิ่งหมูนี่หมูบักไงเลยจ้าคุณน่ะพูดพี่น้อง
พี่ น้องมือ
มาตดตะลุยพาพี่น้องไปเบิ่งแน่ อุ้ยสาวจะแลบมาเห็นมึงหันตื่นเต้นคัก
สาวจะแลมมาไป
ห้องแล้วล่ะพี่น้อง
ห้องก้อนล่ะพี่น้อง
พี่น้องเบิ่ง จุ่มหนึ่งเป็นจุ่มหมดเลยพี่น้อง
นี่ จุ่ม ตรงนี้พี่น้องที่เบิ่ง คนน่ะ
จุๆมาอีกแล้วเด้อพี่น้อง
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
งามพี่น้อง่
พี ดอกนึง
พี่น้อง ไปเริ่มเก็บกันพี่น้องว่าสินี่
นี่จ้าพี่น้องเก็บหมู่แรกกันเนาะ
เลี้ยงใส่ลายเลยพี่น้อง
เรียงใส่หลายเลยพี่น้อง
โอ้ย งามครับงามเนี่ย จูมสดๆเลยพี่น้อง ฝนลงมาเห็ดก็มาพี่น้องโอ้ยงาม
สงสัยเพิ่นจะ เป็นจีน้อยๆถ่าแล้วเนาะเพิ่นถือฝนก็สิขึ้นเลยพี่น้องก็สิใหญ่เลยคือใดบุ
โอ้ยงามพี่น้อง
จ้ะพี่น้อง สองจูมจ้ะ จ้ะพี่น้อง
อยู่ห่างหมู่จีนี่
อันนี้อยู่ห่างหมู่แล้วจ้ะ นี่ จูมหนึ่ง จ้าหมู่นี่ ที่หาดอกเนาะอีกดอกหนึงอยู่ไกลหมู่ โฮมเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ ได้ไล่กันเบิดเลยเนาะ
อุ้ยงามเนาะจูมไหม
โอ้สี ใบไม้เกาะนะพี่น้อง จ้า
อุ้ยแดงเลยพี่น้องป๊าด เครื่องตาละพี่น้องหมู่เดียว
โอ้มีแต่จูบมือนี่พี่น้อง นี่จ้าดอกนึงจ้า คือจะเห็ดผึ่งสิออกบ่
กับบ่แน่คือกันพี่น้อง
นี่ แม่
เฮ็ดเพิ่งเฒ่าจัง
จ้าอีกหนึ่งจุ่มจ้า จ้าดอกนี้ โอ้โอ้โอ้ ใช่ละ โอ้ อือฮือฮือ
เป็นดิน
นี่แน่
เหนียว
ดินเนาะพี่น้อง
อยู่ใต้ต้นไม้พร้อมต้นไม้ล้มทับ
พี่น้องสองบานจ้า นี่ พี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆ
แต่ดอกงามๆพี่น้อง บานงามๆเลยพี่น้องพุ่นน่ะ
จ้าอีกดอกหนึ่งจ้า โฮมนี่มีแต่ดอกงามๆเนาะพี่น้องเนาะ โฮมใหญ่เนาะพี่น้องโฮมนี่ จ้าพี่น้องสองจุ่มจ้า
เริ่มออกเป็นหมู่เป็นหมู่แล้วเด้อพี่น้อง
แม่นพี่น้อง
มีแต่ดอกงามๆ
จ้าบานหนึ่งจ้า จ้าอีกบานหนึ่งจ้า
ดูพี่น้องโอ้ยมีแต่จุ่มนะพี่น้องคนตัวตะลุยสีเขียวเลย ป๊าดตัวพี่น้องเนี่ย คน เลี้ยงไผ่ลายอยู่พี่น้องเอาเริ่มพี่น้อง นี่ เบิ่งแหมจะดอกงามๆพี่น้อง โอ้ยสาวจะแรมก็อยู่ข้างเทิงเด้อพี่น้อง ตัวตะลุยลงมาซองเบิ่งเทียนบ่ออกจักเทียเด้อพี่น้องสั้นนี่ โอ้ยตัวตะลุยมาซองเบิ่ง นี่จ้าจูมพี่น้อง โอ้ดอกนึงอยู่ห่างเนาะพี่น้อง ปาดเบิ่งนี่พี่น้องนี่คนละ งาม เบิ่งพี่น้อง บาน เห็นไหม งาม นี่พี่น้องเบิ่งนี่ปาดมีแต่ดอกงามๆ จูมพุ่นโอ้ย นี่พี่น้องบานหนึ่ง โอ้ย หักเครื่องหนึ่งพี่น้อง โอ้ยได้เครื่องเดียว ไว้ซะตัวนี้ เต็มมือแล้วพี่น้องเอ้ย ลงมา ส่องเบิ่งก็ซื้อวานสิบ่มีพี่น้องโอ้ยมาหลายครับ พี่น้องอีกบานหนึ่งโอ้ยซานเดียวกันเด้อพี่น้อง
จ้า
ต้นตะลุยลงไปเก็บเอาวังหันเด้อพี่น้องโอ้ย
สาวจันแรมบ่ได้ไปเนาะ
ซานเดียวเด้อพี่น้อง ผู้เทียมันก็บ่ออกคือว่าล่ะ
ล้ำออกมื้อนี้แหละเนาะย่างไปบ่ได้ก็บ่พอจักเที่ย
ไปส่องเบิ่งไปเลยโอ้ยหลายแท้ คนไหนมีแต่ดอกงามๆพี่น้อง
ไปแล้วสาวจันแรมก็เห็นคือกันละจ้า
สาวจันแรมกันที่แยกกันวันจะสาวจันแรมกับเบิ่งไว้ หลายดอกอยู่พี่น้อง
หลายดอกอยู่จ้าไปเก็บกัน จ้าจุ่มจ้า จ้า ดอกนึงจ้า จ้าพี่น้องมื้อนี้เห็ดมีมารยาทด้วยจ้า เขาแถวกันเลย
เห็ดมีระเบียบพี่น้องเห็ดเป็นระเบียบ
มีระเบียบและ อันนี้พร้อมนะแล้วก็งามพร้อมนี่พี่น้อง
เกิดเป็นแถวเลยพี่น้องเลี้ยงแถว
เลี้ยงแถวเลย อึ๊บ เป็นโขดหินเนาะพี่น้องเนาะ เก็บลำบากจักหน่อย มีน้ำด้วย น้ำแซ่ เอาสิบ่เต็มหรอกพี่น้อง เพราะว่า3 บานนี่แหม นะพี่น้องนี่
เอาอีกแล้วบ่พี่น้องนี่โอ้ยอย่าว่ากันเด้อพี่น้อง
ขาแมงจอดด้วยพี่น้อง
ต้นตะลุยกับสาวเจแหลมก็บ่คิดคือเก่าว่ามันสิออกหลายพี่น้องก็มาเบิ่งธรรมดาก็
โอ้มันก็บายดะติเนาะป่าน
บ่น่าสิ
บ่น่าสิเกิดปานนี้
ออกหลายโอ้ยเอาตาบ่ค่อยใหญ่มา บ่เป็นหยังแล้วเนาะพี่น้องเนาะใส่ถุงใส่ตองคือจังเก่าก็ได้พี่น้องโอ้ยหมานคือเก่ากระตานี่มันเป็นกระตาหมานพี่น้อง
หมานคือเก่า
กระตาหมานแท้
<laughs> ว่าจะเอาตาอื่นมากอะย่านบ่หมานคือจังตานี่เนาะจ้ะเนาะ
ตานี่มันสุดยอดเด้พี่น้องไป
<laughs> จ้าบานหนึ่งจ้า จ้ะพี่น้อง ยังเป็นจีหน่อยๆ คันไปแกงกับ ดอกละคำนะพี่น้อง พอดีเลย
แข็งๆกรอบๆ
<laughs> กรุบกรุบ นี่อีกหนึ่งดอกจ้า
เต็มแล้วนะครับ
สองดอกจ้า จุ่ม โอ้ขายาว จ้าจุ่มหนึ่งจ้า แขนอันตันดอกหน้าหนาเบิ่งพี่น้อง ดอกหนาเลยจ้ะนี่ จ้า แดงดีดี
สีสามจุ่ม <laughs>
สามจุ่ม ติดกันปะบ่ติดได้หรอ จ้ะพี่น้อง สามดอกนะจ้ะโอ้ดอกนึง โอแมนจ้ะพี่น้อง สองดอก
สองดอกว่ะ
จ้ะสองดอก จุ่ม
เห็นอยู่กี่ไก่เลยพี่น้อง ไม่ได้เขาไปเคลียร์เบิ่งคนโอ้ย
อีกจุ่ม พี่น้องเบิ่งไกลๆก็พี่น้อง
ดอกงามงามเลย เบิ่งพี่น้อง สองจีสองบานพี่น้อง อีกจุ่มหนึ่งครับพี่น้อง นี่ โอ้ยขี้ดินมาติดไหล โอ้จุ่มงามหนักๆพี่น้องหน้าหนาวเนี่ย
สองจุ่มจ้าพี่จุ่มหนึ่งพี่น้อง จุ่มใหญ่ๆเลย
มีแต่จุ่มงามๆ
โอ้จุ่มงาม จุ่มใหญ่เนาะ ใหม่ๆก็ติดดีดีพี่น้อง
จุ่มงามๆพี่น้อง อีกหนึ่งบาน งามๆ นี่ อีกสองจุ่มใหญ่ๆพี่น้อง โอ้ย เบิ่งนี่คนน่ะ จุ่มมีแต่จุ่มงามๆ เนี่ย พี่น้อง
จ้า จุ่มงามๆ พี่น้อง พร้อมพี่น้อง
น้องก็สิเอาไว้พี่น้อง
เอาไว้อยู่บ่ มันแดงแล้ว เอาโลด
หัวแดงอีกแล้ว
<laughs> คันหัวแดงก็อยากได้โลดเนาะพี่น้อง คันสีแดงๆเนี่ย พี่น้อง จุ่มหนึ่งจ้ะ จ้า บานสวยๆจ้ะ จ้า อีกจุ่มหนึ่งจ้ะ จ้า อีกจุ่มหนึ่งจ้ะ นี่อีกจุ่มหนึ่งจ้า นี่ใส่
อาจจะแลมบ่เห็นเด้อพี่น้อง ส่องเบิ่งแล้วก็ยังบ่เห็น
จ้า ส่องแล้วก็ยังบ่เห็นอยู่ จ้า จุ่มหนึ่งจ้ะ พี่น้อง มื้อนี้ก็จุ่มหลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
จุ่มโพโบพี่น้อง
จ้ะ จ้า สองจุ่มจ้ะ จ้ะพี่น้อง สองจุ่มจ้ะ จุ่มสวยๆเลยวันนี้ นี่จ้ะ ดอกหนึ่ง จ้า จุ่มหนึ่งจ้ะ จ้า อุ๊ย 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 เห็ดกอแดงคือกันเด้อจ้า แต่มันเป็นสีขาว จ้า สองจุ่มจ้า
สองจุ่มครับพี่น้อง โอ้โห เบิ่งแหน่ ปาดที่โธ่ งาม งามครับพี่น้อง อีกสองจี อาจจะแตกจังน้อยพี่น้อง สีกับบ่สดปานใด พี่น้องเอ้ยสองสารสุดท้าย ก็ได้ใส่ตองคือเก่าพี่น้อง
จูมได้พี่น้องมาที่นี่ จูมหลายมื้อนี้
มื้อนี้หมานแฮงพี่น้อง อัดคักแล้วว่ามันอัดใส่กระตาคักโอ้ยยังเหลือ สาวจันแรมมาเบิ่งที่คือจังเก่านั่นแหละสารสุดท้ายต้นตะลุยกับสาวจันแรมก็แยกกันเก็บแยกกันเบิ่งเนาะพี่น้อง
มื้อนี้แฮงออกหลายพี่น้องมีแต่จูม
มื้อนี้ออกหลายหลายพี่น้องไปเบิ่งพี่น้อง
น
นี่พี่น้อง
ี่พี่น้อง
เบิ่ง สาวจันแรมเบิ่งไว้
เห็นอยู่3-4หมู่เนี่ยพี่น้อง เห็ดด่าง งามเนาะพี่น้องเนาะเป็นสีเพิ่นเนี่ย
ด่างขนาดบอลด่างก็แพงพี่น้องเห็ดด่างสิแพงบ่ฮึ
พี่น้อง
อุ้ย
ขนาดจูมมือนี้ก็ยังหล่นอยู่ นี่พี่น้อง หมู่นี้มี3ดอกจ้ะ เหยียบอิหยังเนาะ
เหยียบไม้
เหยียบไม้
ย่านแต่เหยียบเห็ด จีหนึ่ง
เด้
จีหนึ่ง
ก็ฉันแนมเห็นนะพี่น้องแหย่บักหิน
ได้ละ
นี่เด้
เกิดดีดีเนาะ
จ้ะพี่น้อง หมูนี่ พี่น้อง
งูนี่หาดอกพี่น้อง สิไล่นี่ดอกแรกพี่น้อง ดอกสองโอ้ยมีแต่งามๆพี่น้อง
เป็นงามเลย
ดอกสามลีอยู่ในหินด้วยพี่น้อง
บังหน่อย
มีบานหนึ่งดอก ดอกที่สี่
เอา <laughs> ขาเนี่ย พี่น้อง <laughs> นี่ปาดพ่อแม่ลูก
สี่
สี่
สี่จี
เลี้ยงลำดับเลยเด้พี่น้อง
จีน้อย
ได้ถือแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาโลด เดี๋ยวมันสิบ่ใหญ่ จ้ะพี่น้องกอดกันเป็นคู่เป็นคู่อยู่คู่นึง
สองคู่เนาะ
เอากำสองเลยเจ้า
เก็บซันนี่แล้วก็จะได้ ป้าปีป้าน้องลงเด้อลงดอยเลยพี่น้อง สุดดอยมันเหลือสองสั้นเนี่ยพี่น้อง
โอ้นี่
นั่น
โอ้ สาวเป็นแม่เห็นอีกแล้ว
ยืนเลี้ยวไปเลี้ยวมาก็เห็นพี่น้องโอ้ยมันเป็นอย่างคือมันนักขนาดแต่วันนี้
จ้า เบิ่งน้ำอยู่บ่เอาไปให้เบิ่ง
สาวจันแรมไปเห็นอยู่พุ่นดิ
เสียไปให้เบิ่งเลยจ้า
เฮงเลาะเฮงเห็นพี่น้องโอ้ยเห็ดมื้อนี้แหม
นี่พี่น้อง ไปเฮา
ไปหาต่อพี่น้องมันเดียอยู่ซ่านนี่ท่านได้เบิดอยู่พี่น้อง ถ้าเก็บซ่านนี้แล้วก็สิได้พาพี่พาน้อง ลงเมือเนาะพี่น้องเนาะ
พี่น้อง กอดกันอีกแล้ว
สาวจันแรมไปกำมาอีกดอกหนึ่งพี่น้อง
สองดอกจ้ะ
ครับพี่น้อง วันนี้ก็มาพอกันถ่ายคลิปอีกคือเก่าแล้วเด้อพี่น้อง ต้นตะลุยกับสาวจินแรมก็เก็บด้านสุดท้ายมาหั่นครับด้านเห็ดด้านสุดท้ายมา นี่ล่ะได้ประมาณซ้ำนั่นเด้อพี่น้องโอ้ยมื้อนี้มีแต่จูมเด้อพี่น้อง
ขนาดจูมก็ยังหล่นอยู่
ว่าสิบ่ได้ใส่ตองเด้อพี่น้องบัดสุดท้ายก็ได้ใส่คือเก่าพี่น้องมื้อนี้
ขนาดจูม
โอ้ยหมานครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็สิได้ลำลาก่อนเด้อพี่น้อง ต้นตะลุยกับสาวเจแรมลาก่อนเด้อครับพี่น้อง
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ